เห็นรูแย่ปะ
เห็น
เออถือว่าตายังดี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่เล่นให้จบก่อน
อ๋อ
เออที่เตรียมไว้ที่เตรียมไว้อะยังไงอ่ะไหนลองเล่นไหนลองเล่น
อ๋อที่เดียวนะ นี่นะ ไม่ได้มาขุดนะจะมามุดลงไป
ไม่ใช่ที่เตรียมไว้อะ
อ้าว
คือมึงอะจะมุดลงไปแล้วลอดอีกฝั่งหนึ่ง
มันมุดได้ที่ไหน มึงก็ดูรูนี่นะ จะขุดแย่ดูดิว่าจะได้กี่ตัว
ใช้อะไรขุด
ก็เสียงไง
อีกอย่างหนึ่งได้ปะอีกอย่าง
ฝันกูก็ได้ คำตอบนี้ใช่ไหมที่มึงต้องการอ่ะ
ใช่
คงนอนตายตาหลับเนาะ
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ พี่ดำไม่เคยขุดนะ
พี่ดำไม่เคยขุดพี่ดำมุดอย่างเดียว ไปรูอื่นเหอะไม่มีแล้วล่ะไหนลองดูรูนั้นดิ
นี่
มีปะ
มี
มันมีอยู่รูนึงแต่มันถ่ายไม่ได้
ไหน รู้ไหนวะ
โอ้ยมันรูมันตันอะมันไม่ได้มีไปไหนอะแสดงว่าไม่มีแล้วมั้ง
อืม อืมอาจจะไม่มี
ไหนๆก็ขุดแล้ว
เออ
มาพี่ดำลงเลยกูกบให้ฟรี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูกบให้ฟรีอย่างเดียวเลยไม่คิดตังค์
ไม่เอาไม่เอา
ลงไหม
ไม่ลงไม่ลง แต่มีคนจะลงนะ
ใคร
น้องบาส
อีบ้า ไปไหนดีอะไปหาต่อไหม
ไปดิ
ไป
ไป ไปหาต่อหรือไปหาแย่
ไม่ หาผัว ใช่ปะ
อุ้ยพี่ดำ
อีบ้าอีบ้าอีบ้า อยู่ไหน
โอ้มันแค่ไม่กี่อ่ะ ตาย
มันต้องมีดิมันต้องมี
บีม
อะไร
กูว่าพอเหอะ เต็มหน้ากูเลยเนี่ย
พอแล้วเหรอ
เออ คอนเทนต์มึงนี่ <laughs> ตลอดเลยตายตาย เราไม่
สรุป สรุปไม่มีนะคะไม่เจอคือมันมีแหละแต่จับไม่ทัน
เออ ใครจะไปทันวะ
พุทธเมื่อกี้ได้ป่ะบัส
ไม่ได้ปะ
ไม่ได้พี่ดำน้อย
อ๋อ